สิบ แนวคิดในการพัฒนาชีวิตในปี สองพันยี่สิบหก หนึ่ง. รู้จักตัวเองให้ชัด เข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อน และสิ่งที่ตัวเองต้องการจริง ๆ คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา สอง. ตั้งเป้าหมายที่มีความหมาย เป้าหมายที่ดีควรชัด วัดผลได้ และสอดคล้องกับคุณค่าชีวิตของเรา สาม. พัฒนาตัวเองวันละนิด ไม่ต้องเก่งขึ้นทันที แค่ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เปลี่ยนชีวิตได้ในระยะยาว สี่. มีวินัยมากกว่าแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจมามาไปไป แต่วินัยคือสิ่งที่พาเราไปถึงเป้าหมายจริง ห้า. เรียนรู้ตลอดชีวิต โลกเปลี่ยนเร็ว คนที่หยุดเรียนรู้จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หก. เลือกคบคนที่ส่งเสริมกัน สภาพแวดล้อมและคนรอบตัวมีผลต่อความคิดและทิศทางชีวิตอย่างมาก เจ็ด. ดูแลสุขภาพกายและใจ ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงคือฐานรากของความสำเร็จทุกด้าน แปด. ยอมรับความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน ความผิดพลาดไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่สอนให้เราแกร่งขึ้น เก้า. จัดการเวลาและพลังงาน ไม่ใช่แค่ทำงานให้มากขึ้น แต่ต้องทำสิ่งที่สำคัญให้ถูกเวลา สิบ. ใช้ชีวิตตามคุณค่าของตัวเอง ความสำเร็จที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตโดยไม่ฝืนตัวตนของเรา อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักและหวังดีได้ฟังกันนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกต่อไป